น้ำตาครับ ชีวิตคนนี้ไม่มีแน่นอน เกิดมาเป็นตัวละคร แสดงละครของโลก พระพรหมเท่านั้นที่เขียนประพันธ์สรรสร้างเรื่องโศกกำหนดบทบาทให้ฉันวิโยคเกิดมาในโลกเป็นคนพิการ โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน โลกเราคือโรงละคร มีไฟกองฟอนเหมือนม่าน ร่างกายของเราตายแล้วก็เผาเป็นเถ้าเป็นฐาน เมื่อจบบทบาทชาติเวรสงสาร ปิดม่านแสดงละครนี้กาม ละครชีวิต คิดคิดก็น่า นา มีทั้งบทบาท หัวเราะร้องไห้ประจำ หันมองคนอื่น เห็นเขาชื่น ฉันกลับต้องช้ำ ฉากชีวิตฉันมีสีดำ โศกาน้ำตาเปียกหมอน โลกสรรสร้างฉันขึ้นนั้นเหตุใด สร้างเนื้อเลือดเจือลงไป จนเต็มดวงใจทั้งก้อน สรรสร้างความรักมาให้กัดกินใจฉันจนกล่อน ต้องใส่หน้ากากออกฉากหลอกล่อน เล่นเป็นละคร บทเจ้าน้ำตา โลกสรรสร้างฉันขึ้นนั้นเหตุใด สร้างเนื้อเลือดเจือลงไป จนเต็มดวงใจทั้งก้อน สรรสร้างความรักมาให้กัดกินใจฉันจนกร่อน ต้องใส่หน้ากากออกฉากหลอกล่อน เล่นเป็นละคร บทเจ้าน้ำตา ขอบคุณครับ ร้องครั้งแรกเลยนะนะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไปด้วยนะฮะ อะไรนะ อ๋อเพราะมากขอบคุณมากครับเพราะว่าเก่งด้วยครับว่าครูบาอาจารย์เขานั่งดูอยู่ด้วย <laughs> นะถ้าเป็นกันเราเองก็ไม่เท่าไหร่อะดิครูบาอาจารย์นั่งอยู่ด้วยนะฮะ กลัวท่านแอบนินทาเราไม่ใช่เลยหรอก <laughs> เดี๋ยวไปกันต่อนะครับวันนี้ก็นำเพลงของครูสุรพลมาฮะซึ่งเป็นเพลงที่หนู นี่แล้วว่าไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนเลยเอ้ยเดี๋ยวก่อนมาเพลงขอรับมาลัยก่อนกันนะฮะขอบคุณมากครับ นะฮะ ขอเป็นตัวแทนมาได้เลยนะฮะ ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับแม่ ได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากฮะ ให้หนูลงไปข้างล่างเลยเหรอ ฮะ กระโดดลงไปเลยได้ไหมอ้าวมันจะเสี่ยงเกินไปนะ เสี่ยงเกินไปได้ครับแม่ขอบคุณมากครับ ขอเวลาตรงนี้สักนิดนึงนะฮะ ขอบคุณครับผมครับ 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 นะฮะเดี๋ยวขอเวลาตรงนี้สักนิดนึง ขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับแม่ ขอบคุณมากฮะ คิดถึงนะฮะ เดี๋ยวนะขอกระชับตรงนี้นิดนึงนะฮะขอบคุณครับ อ่า ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวคิวหนูจะยาวเกินไปนะฮะนะฮะเดี๋ยวขอร้องเพลงสักหนึ่งเพลงก่อน นะครับอีกสักห้าท่านอีกสักห้าท่านเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ เดี๋ยวขอกระชับเวลาตรงนี้สักนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปทุกคนนะฮะ ยังไงรบกวนตรงนี้ด้วย ขอบคุณครับครับ ขอบคุณครับนะฮะ เดี๋ยวมันจะเสียอรรถรสในการฟังเพลงสักนิดนึง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนะ นะเพราะว่าคนต่อคิวเยอะนะครับ ขอบคุณครับ สุดท้ายนะแล้วเดี๋ยวท่านที่เหลือรอสักครู่นะฮะเดี๋ยวถ้าใครให้ไม่ทันตอนนี้ให้ข้างนอกได้นะครับ ขอบคุณครับ ให้แม่ป้อมแม่ป้อมกับแม่อ้อยก่อนแล้วที่เหลือรอสักครู่นะครับ นะฮะ โอเคครับโอเคครับ ขอบคุณครับครับขอตัดช่วงก่อนนะฮะนะขอบคุณครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับกับเพลง แซ่ซีไอลือเจกนังครับ